จึง ทำให้พบว่าระดับการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาโดยภาพรวมอยู่ในระดับที่น้อยนะคะโดยมีค่าเฉลี่ยหลักฐานหลักการซึ่งอยู่ในระดับที่น้อยนะคะซึ่งนั่นก็คือด้านการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะจึงทำให้การเรียนรู้ของประเพณีแซนโดนตาของกลุ่มนักเรียนเนี่ยนะคะได้ ผลคะแนนที่น้อยแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุผลจึงเป็นประเด็นปัญหาในการศึกษานะคะ ตอนที่ถึงผลการศึกษาวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้นะคะสรุปความคิดเห็นของผู้ให้ข้อมูลสำคัญในประเด็นนี้นะคะที่เกิดจากผลการวิจัยนะคะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาพบว่า
ใช้ได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเนี่ยมันจะชัด จะชัดขึ้น
นักเรียนมีความคิดเห็นอยู่ในระดับที่น้อยหลายด้านซึ่งชี้ให้เห็นว่าจำเป็นต้องมีการปรับปรุงพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เออดีมาก เนี่ยมันชัดขึ้น มันส่งต่อกันเป็น feedback
นะคะเพื่อให้นักเรียน ได้เรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาเนี่ยนะคะอย่างมีประสิทธิภาพและน่าสนใจและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นดังนั้นการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้จึงน่าจะนำไปสู่การพัฒนานะคะในด้านต่างๆอย่างเช่นในด้านการเรียนการสอนในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศนะคะหรือสื่อ ไอ ซี ที นะคะเช่นแอปพลิเคชันเรียนรู้ผ่านมือถือพัฒนารูปแบบแอปพลิเคชันที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะก่อนเรียนหลังเรียนหรืออยู่ที่บ้านได้ผ่านวิดีโอเกมและแบบทดสอบการเรียนรู้แบบออนไลน์จัดคอร์สเรียนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประเพณีแซนโดนตาพร้อมกิจกรรมและแบบฝึกหัด และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการจำลองเหตุการณ์จะทำกิจกรรมให้นักเรียนสามารถจำลองการจำลองปฏิบัติตามประเพณีแซนโดนตาในสถานการณ์เสมือนจริง นะคะแล้วก็ทำงานกลุ่มโครงการให้นักเรียนทำโครงการเกี่ยวกับประเพณีแซนโดนตาจัดนิทรรศการทำสื่อประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมแสดงประเพณีที่โรงเรียนและประยุกต์ใช้วิธีการเรียนรู้แบบบูรณาการ นะคะระหว่างวิชาต่างๆแบบผสมผสานเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาเข้ากับวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะและวรรณคดีได้นะคะในด้านกิจกรรมนะคะก็ได้ สองจุดหนึ่งห้า ก็ถือว่าน้อยมากนั่นเอง ดังนั้นด้วยประเด็นปัญหาจากการศึกษาบริบทแบบระยะที่หนึ่งนั้นจึงนำไปสู่การประยุกต์ใช้โมเดลในการเรียนรู้และกลยุทธ์การสอนเหล่านี้นะคะน่าจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจและการมีส่วนร่วมของนักเรียนในกระบวนการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาและช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความรักในวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองได้อย่างยั่งยืนและนำไปสู่การออกแบบแผนจัดการเรียนรู้ดังนี้นะคะที่เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานั่นเองนะคะตามเวลากิจกรรมและก็รายละเอียดนะคะซึ่งบอกถึง ประวัติความเป็นมาความสำคัญของประเพณีแซนโดนตานะคะกระบวนการพิธีการในประเพณีแซนโดนตา และก็พิธีการสืบทอดและการอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาเป็นต้น ผลการวิจัยในระยะที่สองนะคะ เป็นการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะซึ่ง ในวิจัยในระยะนี้ได้ดำเนินการโดยแบบผสมผสานเชิงคุณภาพนะคะผ่านกระบวนการสนทนากลุ่มกับผู้เชี่ยวชาญผู้วิจัยได้นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการวิจัยครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือสภาพและแนวทางพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาของชนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะ เสนอต่อผู้เชี่ยวชาญและได้นำไปสู่การนำนำนำร่างรูปแบบ และแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยเพื่อสร้างจาก ผลวิจัยในระยะที่หนึ่งเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญได้พิจารณาประเด็นถึงความเหมาะสมความถูกต้องความเป็นไปได้และประโยชน์ของรูปแบบก่อนนำไปใช้นะคะซึ่งประเด็นที่หนึ่งรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาของนักเรียนโรงเรียนเมือง ของนักเรียนโรงเรียนเมืองสุรินทร์เนี่ยนะคะในเขตพื้นที่เนี่ยที่พัฒนาขึ้นมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้แซนโดนตาได้หรือไม่ซึ่งผลสรุปจากการสนทนากลุ่มนี้ผู้เชี่ยวชาญได้มีความคิดเห็นว่าการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานั้นนะคะได้รับการออกแบบมาเพื่อการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่พบข้อมูลเชิงปริมาณที่ได้เสนอมาโดยแนวทางและกลยุทธ์การสอนมีความหลากหลายเพิ่มเติมความน่าสนใจและประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างนี้นะคะ นะคะได้ใช้กลยุทธ์ในการเรียนการสอนที่หลากหลายเพื่อทำให้เกิดความน่าสนใจมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะก็จะมีอยู่ประมาณสี่ข้อด้วยกันก็คือการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสนเทศ ไอ ซี ที นะคะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการจำลองสถานการณ์และการทำงานกลุ่มของโครงการ สาม การประยุกต์ใช้วิธีการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะการเรียนรู้ระหว่างวิชาต่างๆและสี่การประเมินผลแบบต่อเนื่องการประเมินแบบหลายมิติการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองนะคะสรุปรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นมานี้สามารถแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาได้โดยการนำเสนอการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายและน่าสนใจเพิ่มจากการมีส่วนร่วมของนักเรียนและเชื่อมโยงเนื้อหานี้ให้มีความสัมพันธ์กับรายวิชาต่างๆและชีวิตประจำวันนอกจากนี้การประเมินผลที่มีประสิทธิภาพอย่างช่วยให้ครูสามารถปรับปรุงการสอนตามความเหมาะสมทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพและสามารถส่งเสริมการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ท่านประธานอย่ายิ้มสิคะ ความเหมาะสมเดี๋ยว
อธิบายตั้งแต่จบ ระยะแล้วเนี่ย
ความเหมาะสมของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะก็จะเป็นการประเมินนะคะก็จะมีหลักการวัตถุประสงค์เนื้อหาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะการวัดผลประเมินผลนะคะท่านจะเห็นได้ว่าในด้านกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะคะก็จะมีมากที่สุดนั่นเองนะคะก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาโดยรูปแบบการเรียนรู้ที่เราได้เห็นถึงปัญหาและก็ได้นำไป ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นรูปแบบขั้นตอนขึ้นมานะคะแล้วก็ให้มีกิจกรรมต่างๆเข้ามาก็ปรากฏว่าในด้านกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กที่มาเรียนวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีแสนโดนตานี้ก็มีความรู้ความเข้าใจอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะจากตารางเนี่ยทำให้เราได้พบการประเมินความเหมาะสมของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแสนโดนตาของโรงเรียนนี้แห่งนี้เนี่ยนะคะได้มีภาพรวมอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะแล้วก็ ในด้านเฉลี่ยมากที่สุดก็คือกิจกรรมการเรียนรู้นั่นเองนะคะผลวิจัยในระยะที่สามนะคะ ผลวิจัยในระยะที่สามนะคะคือผลการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะได้สร้างขึ้นกับกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ห้าของโรงเรียนบ้านดงมันตำบลขวอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์จำนวน ยี่สิบสาม คนเลือกแบบเจาะจงนะคะในตารางที่สองแสดงให้เห็นว่าค่าเฉลี่ยการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะหลังเรียนของนักเรียนในกลุ่มเป้าหมายตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแสนโดนตาเนี่ยนะคะ สูงกว่านะคะก่อนเรียนโดยมีนัยสำคัญนะคะ ด้านความพึงพอใจแล้วก็ด้านผู้สอนและวิทยาการนะคะเราก็จะเห็นว่าต่างๆนี้ก็จะมีการปรับขึ้นมาจากการทดลองใช้แล้วก็ได้เห็นการพัฒนาการของความรู้ความเข้าใจนะคะดังนั้นผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายต่อรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ประเพณีแสนโดนตานี้พบว่าโดยภาพรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแสนโดนตาเนี่ยนะคะของโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในระดับดีมากนะคะด้านผู้สอนและวิทยากรพบว่าอยู่ในภาพรวมอยู่ในระดับที่ดีมากในด้านความรู้ความเข้าใจประเพณีแซนโดนตาเนี่ยพบว่าภาพรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ในในในระดับที่ดีมากนั่นเองนะคะและก็ในด้านการนำความรู้เอาไปใช้เพราะว่าอยู่ในระดับที่ดีมากอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะ ผลการวิจัยในระยะที่สี่นะคะก็จะเป็นการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตา คำนี้ถูกหรือเปล่าเนาะอ่าค่ะของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของนักเรียนโรงเรียนบ้านดงมันนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะจำนวนสิบคนเพื่อศึกษาผลลัพธ์ของการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะสามด้านไม่ว่าจะเป็นด้านประสิทธิผลประสิทธิภาพและผลกระทบนะคะ นะคะแล้วก็อภิปรายผลการวิจัยในระยะที่หนึ่งนะคะผู้วิจัยได้อภิปรายผลว่าด้วยการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาควรประกอบด้วยหลักการและปรัชญาของหลักสูตรวัตถุประสงค์เนื้อหากิจกรรมการเรียนรู้วิธีการสอนการวัดและประเมินผลทรัพยากรการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองโดยกลยุทธ์การสอนที่เหมาะสมเช่นการเรียนรู้แบบโครงสร้างการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการเรียนรู้แบบบูรณาการการเรียนรู้ผ่านสื่อการสอนแบบร่วมมือและการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนซึ่งจะช่วยเพิ่มความสนใจและการมีส่วนร่วมของนักเรียนในกระบวนการเรียนรู้และเสริมสร้างความเข้าใจและความรักในวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างยั่งยืนและมั่นคงในระยะที่สองนะคะสรุปได้ว่ารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นนั้นสามารถแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่พบได้ว่าโดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อและการสื่อสารในการเรียนรู้ออนไลน์ช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการและการทำงานกลุ่มช่วยเสริมสร้างประสบการณ์จริงและทักษะการทำงานร่วมกันการบูรณาการเนื้อหาประเพณีโดนตากับ รายวิชาต่างๆเช่นประวัติศาสตร์นะคะนักเรียนทำให้นักเรียนเห็นความเชื่อมโยงและความสำคัญของประเพณีในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้นและก็ตระหนักรู้ในความสำคัญของประเพณีและเห็นคุณค่าของวัฒน